สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Redmi Pad SE แปดจุดเจ็ด นิ้ว กับแท็บเล็ตไซส์มินิขนาดพกพาที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากราคาเต็มคือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นลดเยอะจริงนะครับ มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับอันนี้ตัว body ของตัวเครื่องในการออกแบบในการสัมผัส feeling ของ body ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรตรงนี้ถือว่าให้มาดูดีมาก ลำโพงเป็นลำโพงตัว Dolby Atmos ลำโพงคือ หนึ่ง ตัว สอง ตัว เสียงถือว่าเสียงดังฟังชัดจริงครับผมตัวนี้ หลังจากที่พี่สัมผัสตัวนี้มา confirm เลยว่าเสียงให้มาลงตัวจริงครับ พร้อมผมที่ให้มาคือมีรูหูฟัง สามจุดห้า พอร์ต Type C ตรงนี้ให้มาเรียบร้อย ซึ่งถือว่า body ในการสัมผัส feeling ออกมาถือว่าดูดีจริงครับ ความบางของตัวเครื่องให้มาพร้อมกับความบาง แปดจุดแปด มิลลิเมตร พร้อมด้วยผมหนักให้มาถึง สามร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม ส่วนตัวนะในการใช้งานในการพกพาถือว่าจับหนึ่งมือก็ถือว่าสบายหายห่วงนะผมนี้ พร้อมด้วย ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงจริงครับที่ให้มาคือ Helio G ครับผมตัวนี้ แปดสิบห้า เป็น Octa Core และไม่มาแรม สี่ กิก บวกเพิ่ม สี่ กิก กับความจุ หกสิบสี่ รุ่น base model ผมตัวนี้พี่ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอมาก พร้อมกับหน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้ว หน้าจอความคมชัดคือ เอช ดี Plus Refresh คือ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับ ถือว่า Refresh ให้มาในการกดในการทัชก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ หน้าจอสู้แสงถึง หกร้อย นี้นะครับผมตัวนี้เนาะ ซึ่งพี่รู้สึกว่าหน้าจอให้มากับตัว body เครื่องถือว่าทำออกมาดูดีจริงครับ ตัวนี้พร้อมตัวกล้องหลังให้มา แปด ล้านผมนี้ แล้วก็กล้องหน้าให้มา ห้า ล้าน ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาตัวกล้องก็ถือว่าเพียงพอนะครับ นี่ ทัชกดก็ถือว่าง่ายจริงครับตัวนี้เนาะ ซึ่งบอกว่ามาดูว่าในการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้าง ตัวนี้บอกว่าพี่ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งตัว Xiaomi ทำตัว Redmi Pad SE ออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงครับ สามารถทำการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดก็คือเป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส สองจุดศูนย์ ครับ หรือว่า Android สิบห้า พร้อมกับตัวนี้ให้มาถือว่าเพียงพอจริงครับนี่ อันนี้ ซี พี ยู Octa Core ซึ่ง ซี พี ยู คือสามารถทำการ Octa Core สูงสุดคือ ส สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ให้เรามา ถือว่าโอเคมากครับ พร้อมด้วยแรม สี่ กิก บวกเพิ่ม สี่ กิก มัวพีนะ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง สับความเร็วของตัว ซี พี ยู ตัวนี้ พร้อมด้วย Wi-Fi ในการ support ซึ่งเป็น Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า ในการ support แล้วก็เป็น Bluetooth เวอร์ชันห้า ซึ่งพี่ทำการเชื่อมต่อมาในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ในการเชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับตัวที่เป็นแบตให้มาถือว่าใหญ่จริงครับ สับตัว body เล็กแต่แบตให้มาถือว่าให้มาเยอะมาก หกพันหกร้อยห้าสิบ แรม พร้อมด้วยรองรับในการ fast charge ถึง สิบแปด วัตต์ มัวพีนะ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่ อันนี้หน้าจอ หน้าจอสามารถปรับตัวอัตรา refresh ปรับเป็น หกสิบ แล้วก็ปรับเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ ตัวนี้สามารถทำการปรับได้ แล้วก็ตัวเสียงสามารถปรับตัว Equalizer ของฟังก์ชันเสียงให้มาถึง เก้า รูปแบบนะครับ ถือว่าครบจบจริงครับผม อันนี้พี่ขอชมเลยว่าเรื่องเสียงถือว่าให้เรามาเพียงพอมาก แล้วก็ ยู ไอ ของเจ้าตัวนี้ใช้งานง่ายจริงครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาในการกดในการปัดในการแคปก็ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ มาดูว่าตัวเสียงเป็นอย่างไรบ้างกับลำโพงสองตัวนะครับ
When you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงพีให้เป็น The Best เลยกับแท็บเล็ตที่พกพาง่ายงบ สองพันห้าร้อย บาท เพียงสิบเต็มสิบครับ ลำโพงมีความใสมีความ clean เสียงเบสเสียงกลางออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ ลำโพงถือว่าสบายหายห่วงเสียงโคตรดีครับสำหรับการรับชมซึ่งพีทำการใช้งานมา Netflix ถือว่ามีความชัดจริงครับ แล้วก็สามารถ support ในการเปิดตัววิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมได้นะครับ มุมมองพีนะ หน้าจอถือว่าแสดงผลออกมา ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ เก็บ detail ของหน้าจอออกมาได้ดูดีพอสมควรตัวนี้ ถือว่าทำการบ้านออกมาได้เพียงพอมากครับ เดี๋ยวผมแท็บเล็ตที่จับง่ายมากอันนี้ขอชื่นชมกับตัว body ที่จับง่ายจริงของเจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่า work มากผมหลังจากที่พี่สัมผัสตัวนี้มานะครับ หน้าจออย่างสวยอ่ะพี่ชอบหน้าจอของตัวนี้จริงครับ หลังจากพี่ทำการใช้มาเห็นแล้วว่าหน้าจอสีสันมองดูแล้วสบายตาจริงครับ อันนี้คือการ support ซึ่งผมตัวนี้สามารถ support ตัวเป็น แอล หนึ่ง รับชม Netflix ต่างๆ ถือว่ามีความคมชัดจริงครับ อันนี้ขอบอกเลยว่าหน้าจอให้มาดีมาก แล้วก็ support refresh ถึง สี่สิบแปด ห้าสิบ เฮิรตซ์ หกสิบ เฮิรตซ์ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมากกับตัวหน้าจอ เฮ้ย ถือว่าสุดยอดมาก แล้วก็สามารถทำการเล่นเกมตัวนี้มีฟังก์ชันของตัวเกมเทอร์โบ ซึ่งเกม Free Fire พีทำการปรับเป็น กลางๆต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอมากกับเกม Free Fire เกม พับจี ปรับเป็นคำว่าลื่นไหลก็ถือว่าเพียงพอ ซึ่งพีทำการใช้งานมาเล่นเกม อาร์ โอ วี นะพีปรับเป็นสูงสุด หกสิบ เฟรม ถือว่า support ออกมาได้ลงตัวจริงครับ หลังจากพีทำการใช้งานมาเล่นเกมหมดเลยว่าตัวนี้เพียงพอมากกับ ซี พี ยู Helio จี แปดสิบห้า นะผม Octa Core ตัวนี้มาพร้อมกับตัวนี้ให้มาถือว่ากด touch ง่ายจริงครับ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างกับตัว ยู ไอ ของตัวกล้อง หลังจากพี่ทำการใช้งานมาตัวนี้สามารถทำการปรับแต่งตัวเอกสารวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม แล้วก็รูปถ่ายกล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้าให้มา ห้า ล้าน มีตัวก็เลยแล้วก็ตัวกล้องหลังมีไฟแฟลช แอล อี ดี ให้เราผมเรียบร้อย ถือว่าตัวนี้ใส่ใจในการออกแบบตัวเครื่องจริงครับ มาดูว่ารูปภาพเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่พี่ไปสัมผัสในการถ่ายรูปมาสีสันของรูปภาพก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ คุ้มครับกับงบ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้ผม ซึ่งพี่ก็สัมผัสหลังจากพี่ใช้งานจริงมารู้สึกว่าตัวนี้ happy มากครับ ใช้งานดีจริงนะผมตัวนี้ทั้งกล้องแล้วก็ body แล้วก็แบตที่มีความถึกความทนจริงครับ ใช้งานหนึ่งวันเพียงพอมาก แล้วก็มีความ smooth ในการกดในการ touch จริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกับตัว ROM ที่มีคุณภาพของเจ้าตัว Xiaomi ที่ทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่ถ่ายง่ายผมแล้วก็ถ่ายที่กลางแจ้งหรือว่าในการพกพาตัวนี้คือจบครบจริงครับ ซึ่งฟังก์ชันทั่วไปก็มีให้เราเพื่อพร้อมมีการบันทึกเสียงผมตัวนี้ให้เรามา หรือว่าในการใช้ตัวนาฬิกาก็มีในการตั้งค่าต่างให้เรามาเรียบร้อย ถือว่าฟังก์ชันครบจบ แล้วก็มีเครื่องคิดเลขนี่ผมให้เรามา ถือว่าตัว Xiaomi ทำออกมาได้ดูดีจริงครับ กับตัว ยู ไอ แล้วก็มีตัวปฏิทินให้เราผมเรียบร้อย ซึ่งพีก็ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอนะผมตัวนี้เนาะ ซึ่งบอกว่าเป็นที่ใช้งานได้ง่ายลำโพงเสียงดี แบตก็ถือว่าอึด แล้วก็เพียบพร้อมทุกฟังก์ชัน แต่ตัว Redmi Pad SE แปดจุดเจ็ด นิ้ว พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ หรือที่ตะกร้าสินค้าตอนนี้ลดเยอะจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ